EP 1844 คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ 3681/2567 นางสาวรอเรือ โจทก์ นางสาวหรือนางปอปา จำเลย โจทก์ฟ้อง และแก้ไขฟ้องขอให้พิพากษาว่า โจทก์และกองมรดกของผู้ตาย เป็น เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินโฉนดเลขที่ 22618 และ เงินฝากที่เหลือ อยู่กับจำเลย 5,480,000 บาท และให้จำเลยจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน ดังกล่าว พร้อมบ้านเลขที่ 92/1 ให้แก่โจทก์ และ กองมรดกของผู้ตาย หากจำเลย ไม่ดำเนินการ ขอถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนา ค่าธรรมเนียม ค่าภาษีต่างๆอันเกี่ยวกับการดำเนินการตามคำขอท้ายฟ้อง ในส่วนของกองมรดก ให้โจทก์เรียกเก็บจากกองมรดกได้ และให้จำเลยชำระเงิน 5,480,000 บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี ของต้นเงินจำนวนดังกล่าวนับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ และ กองมรดกของผู้ตาย จำเลยให้การ และ ฟ้องแย้งว่า ขอให้ยกฟ้อง และให้ขับไล่โจทก์และบริวารออกจากบ้านและที่ดินพิพาท และส่งมอบโฉนดและสำเนาทะเบียนบ้านพิพาทคืนจำเลย หากไม่ดำเนินการ ขอให้ถือเอาคำพิพากษา แทนการแสดงเจตนา ศาลชั้นต้นเห็นว่าฟ้องแย้ง ไม่เกี่ยวกับฟ้องเดิม จึงมีคำสั่งไม่รับฟ้องแย้ง ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าให้จำเลยจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินโฉนดเลขที่ 22618 ให้แก่โจทก์กึ่งหนึ่ง หากจำเลยไม่ดำเนินการ ให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนา และให้จำเลยชำระเงิน 2,740,000 บาทแก่โจทก์ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินจำนวนดังกล่าว นับถัด จากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ กับให้จำเลยชำระค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์ โดยกำหนดค่าทนายความ 5,000 บาท คำขออื่นนอกจากนี้ให้ยก โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่า ให้จำเลยจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินโฉนดเลขที่ 22618 พร้อมบ้านเลขที่ 92/1 กลับคืนให้แก่โจทก์และกองมรดกของผู้ตายคนละกึ่งหนึ่ง มิฉะนั้น ให้ถือเอาคำพิพากษาเป็นการแสดงเจตนา และให้จำเลยชำระเงินจำนวน 2,740,000 บาทแก่โจทก์ และจำนวน 2,740,000 บาทแก่ กองมรดกของผู้ตาย พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี นับแต่วันถัดจากวันฟ้อง วงเล็บ ฟ้องวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2563 เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 10 เมษายน 2564 และอัตราร้อยละ 5 ต่อปี นับแต่วันที่ 11 เมษายน 2564 เป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ และกองมรดกของผู้ตาย ทั้งนี้ อัตราดอกเบี้ยให้ปรับเปลี่ยนลดลงหรือเพิ่มขึ้นได้ตาม พระราชกฤษฎีกาซึ่งตราขึ้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 7 ที่แก้ไขใหม่ บวกด้วยอัตราเพิ่มร้อยละ 2 ต่อปี แต่ต้องไม่เกินอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี ตามที่โจทก์ขอ นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ จำเลยฎีกา โดย ได้รับอนุญาต จากศาลฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงซึ่งพิจารณาได้ความว่า โจทก์และนายวีหรือนาย วุฒิพลผู้ตาย อยู่กินฉัน สามีภรรยา และ ทำมาหากินด้วยกัน เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2558 ผู้ตายและโจทก์ร่วมกันซื้อที่ดินโฉนดเลขที่ 22618 พร้อมบ้านเลขที่ 92/1 จากบริษัท ขอควายราคา 16,100,000 บาท โดยจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน พร้อมบ้านพิพาทให้แก่จำเลย ซึ่งเป็น น้องร่วมบิดา เดียวกันกับผู้ตาย เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์แทน เนื่องจากผู้ตายถือสัญชาติมาเลเซียและยังไม่ได้รับสัญชาติไทย และก่อนการจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินและบ้านพิพาท ผู้ตายโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของจำเลยไว้ก่อนเป็นเงิน 20 ล้านบาท เพื่อชำระราคา ที่ดินและบ้านพิพาท เมื่อถึงวันโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินและบ้านพิพาท จำเลยจึงถอนเงินที่ผู้ตายโอนเข้าบัญชีดังกล่าว แล้ว สั่งจ่ายเป็นเช็คเงินสด 14,520,000 บาทให้แก่บริษัทขอควาย เพื่อชำระราคาส่วนที่เหลือ จึง คงเหลือเงินของโจทก์และผู้ตาย อยู่ที่จำเลยอีก 5,480,000 บาท วันที่ 26 สิงหาคม 2561 ผู้ตายถึงแก่ความตาย ต่อมาวันที่ 29 มกราคม 2562 ศาลชั้นต้นมีคำสั่งตั้ง นางเบี้ยวซึ่งเป็น พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันกับผู้ตายร่วมกับโจทก์เป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตาย โจทก์ทวงถามให้จำเลยโอนที่ดินและบ้านพร้อมเงินสดพิพาทคืนให้แก่โจทก์ในฐานะ เจ้าของรวม และผู้จัดการมรดกแล้ว แต่จำเลยเพิกเฉยตามหนังสือทวงถามและตอบรับวันที่ 14 กันยายน 2562 โจทก์ กับตัวแทนนางเปียว ในฐานะผู้จัดการมรดกของผู้ตายประชุมร่วมกัน และมีมติให้ดำเนินการฟ้องเรียกทรัพย์มรดกของผู้ตายคืนจากจำเลย พิเคราะห์แล้ว คดี มีประเด็นข้อกฎหมายต้องวินิจฉัย ฎีกาของจำเลย ตามที่ได้รับอนุญาตให้ฎีกาว่า โจทก์ในฐานะผู้จัดการมรดกของนายวีผู้ตาย มีอำนาจฟ้องเรียกบ้านและที่ดินพร้อมเงินพิพาท ส่วนของผู้ตายตามฟ้อง คืนจากจำเลยได้หรือไม่ ข้อนี้ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1726 บัญญัติว่า ถ้าผู้จัดการมรดกมีหลายคน การทำการตามหน้าที่ของผู้จัดการมรดกนั้น ต้องถือเอาเสียงข้างมาก เว้นแต่ จะมีข้อกำหนดพินัยกรรมเป็นอย่างอื่น ถ้าเสียงเท่ากัน เมื่อผู้มีส่วนได้เสียร้องขอ ก็ให้ศาลเป็นผู้ชี้ขาด มาตรา 1736 วรรคสอง บัญญัติว่า ในระหว่างเวลาเช่นว่านั้น ผู้จัดการมรดก ชอบที่จะดำเนินการใดๆในทางจัดการ ตามที่จำเป็นได้ เช่นฟ้องคดี หรือแก้ฟ้องในศาลและอื่นๆ อันหนึ่ง ผู้จัดการมรดก ต้องทำการทุกอย่างตามที่จำเป็น เพื่อเรียกเก็บหนี้สิน ซึ่งค้างชำระอยู่แก่กองมรดกภายในเวลาอันเร็วที่สุด ที่จะทำได้ และเมื่อเจ้าหนี้กองมรดกได้รับชำระหนี้แล้ว ผู้จัดการมรดกต้องทำการแบ่งปันมรดก เช่นนี้เห็นว่า ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บับ 6 ลักษณะ 4 วิธีการจัดการและแบ่งปันทรัพย์มรดก หมวด 1 ผู้จัดการมรดก ว่าด้วยการจัดตั้งผู้จัดการมรดกคนเดียวหรือหลายคน และวิธีการจัดการมรดก กรณีผู้จัดการมรดกหลายคน ซึ่งต้องตกลงกันด้วยเสียงข้างมาก เมื่อตกลงกันได้แล้วจึงดำเนินการรวบรวมจำหน่ายทรัพย์มรดกเป็นตัวเงิน ทำการชำระหนี้ แก่เจ้าหนี้กองมรดกกับแบ่งปันทรัพย์มรดก ในหมวด 2 ว่าด้วยการรวบรวมจำหน่ายทรัพย์มรดกเป็นตัวเงิน และการชำระหนี้ กับแบ่งปันทรัพย์มรดก ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1736 วรรค 2 บัญญัติว่า ในระหว่างเวลาเช่นว่านี้ ผู้จัดการมรดกชอบที่จะทำการใดๆในทางจัดการตามที่จำเป็นได้เช่น ฟ้องคดีหรือแก้ฟ้องในศาลและอื่นๆดังนี้จะเห็นได้ว่าการกระทำในทางธรรมชาติของการจัดการมรดกโดย ผู้จัดการมรดกหลายคนนั้นบางกรณี ไม่อาจกระทำได้โดยผู้จัดการมรดกพร้อมกันทุกคนเช่น การครอบครองทรัพย์มรดก การจัดทำบัญชีทรัพย์มรดก การขอถอนผู้จัดการมรดก และ ไม่จำต้อง กระทำการพร้อมกันทุกคนเช่น การทำนิติกรรม การรับชำระหนี้จากลูกหนี้ การชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ การฟ้องร้อง และการต่อสู้คดีเป็นต้น ทั้งตามบท กฎหมาย ก็มิได้บัญญัติว่าการกระทำตามหน้าที่ของผู้จัดการมรดกหลายคนนั้นต้องร่วมกันทำ หรือร่วมกันลงชื่อในนิติกรรมพร้อมกันทุกคนทุกข่าวไป เพียงแต่ ต้องกระทำการด้วยตนเองเว้นแต่จะกระทำการโดยตัวแทนได้ ตามอำนาจที่ให้ไว้ชัดแจ้งหรือโดยปริยายในพินัยกรรมหรือ โดยคำสั่งศาล เนื่องเพราะ ผู้จัดการมรดกทุกคน ต้องร่วมรับผิดต่อทายาท และบุคคลภายนอกดังเช่นตัวแทน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1720 และ 1723 ดังนั้น การกระทำใดของผู้จัดการมรดกคนหนึ่งหรือหลายคน โดยมีผู้เห็นด้วยเป็นส่วนมาก หรือได้รับความยินยอมของผู้ จัดการมรดกคนอื่นแล้ว ก็ต้องถือว่าเป็นการจัดการมรดกร่วมกัน โดยเสียงข้างมาก หาจำต้องให้ผู้จัดการมรดกเสียง ส่วนข้างน้อยเข้าร่วมจัดการด้วยไม่ เมื่อข้อเท็จจริงได้ความว่า หลังจากศาลมีคำสั่งตั้ง นางเปี่ยว ผู้เป็นผู้ร้องและโจทก์ซึ่งเป็นผู้คัดค้าน ร่วมกันเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตาย ต่อมานางเปียว ยื่นคำร้องขอ ให้ศาลมีคำสั่งถอนโจทก์ออกจากการเป็นผู้จัดการมรดก และฝ่ายโจทก์ยื่นคำคัดค้าน และขอให้ศาลมีคำสั่งถอนนางเปี่ยวออกจากการเป็นผู้จัดการมรดกเช่นกัน ศาลนัดไต่สวนคำร้อง และปรากฏตามรายงานกระบวนพิจารณาของศาลแพ่ง ลงวันที่ 5 สิงหาคม 2562 ว่า นัดไต่สวนคำร้องวันนี้ ผู้ร้อง นายปรารถนา ผู้รับมอบอำนาจผู้ร้อง ทนายผู้ร้อง ผู้คัดค้าน และทนายผู้คัดค้านมาศาล และ ได้ความตามคำร้องขอแก้ไขคำร้อง ลงวันที่ 30 สิงหาคม 2562 ของนางเปี่ยว ผู้ร้อง โดยนางสาวอัมพร ทนายความผู้ร้องเป็นผู้ลงนาม ในคำร้อง และเป็นผู้เรียงคำร้องดังกล่าว ในหน้าที่ 5 มีข้อความว่า กรณีผู้คัดค้านกล่าวอ้างว่า มีทรัพย์สินหลายรายการ อยู่ในความครอบครองของบุคคลภายนอกนั้น ซึ่งทรัพย์สินตามที่ผู้คัดค้านกล่าวอ้างเหล่านั้นไม่ปรากฏชื่อของผู้คัดค้าน หรือชื่อของผู้ตายเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์แต่อย่างใด ดังนั้น การใช้สิทธิ์ติดตามเอาทรัพย์สินดังกล่าวคืนสู่กองมรดกนั้น ผู้คัดค้านสามารถใช้สิทธิ์ทางกฎหมาย เพื่อติดตามเอาทรัพย์สินคืนในนามส่วนของตนได้โดยตรง ผู้ร้องยินดีให้ความร่วมมือและไม่คัดค้านแต่ประการใด นอกจากนี้ ในคำร้องดังกล่าว หน้า 3 มีข้อความอีกว่า ปัจจุบันผู้ร้องและทายาทโดยธรรมของผู้ตายทุกคน พักอาศัย อยู่ที่ต่างประเทศ โดยผู้ร้องพักอาศัยอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งในการยื่นคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดก คดีหมายเลขดำที่พพาน 6969/2561 นั้น ผู้ร้องได้แต่งตั้งให้ทนายความและบุคคลอื่น ให้เป็นผู้รับมอบอำนาจในการดำเนินการจัดการรวบรวมทรัพย์มรดก ตาม คำสั่งศาลนี้ แทนผู้ร้องโดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว เพื่อความสะดวกในการจัดการมรดกร่วมกันกับ ผู้คัดค้านแทนผู้ร้อง และผู้คัดค้านสามารถติดต่อทนายความหรือ ผู้รับมอบอำนาจของผู้ร้อง ได้ตลอดเวลา จึงฟังได้ว่า นางเปียว ได้แต่งตั้งให้นายปรารถนาเป็น ผู้รับมอบอำนาจของตนในการดำเนินคดี และมีการแต่งตั้งนางสาวอัมพร เป็นทนายความของตน ดำเนินการเกี่ยวกับการจัดการมรดกของผู้ตาย ถือได้ว่า นางเปียว ในฐานะผู้จัดการมรดกร่วมได้แต่งตั้งให้ทนายความและบุคคลอื่น ให้เป็น ผู้รับมอบอำนาจในการดำเนินการจัดรวบรวมทรัพย์มรดกตามคำสั่งศาลนี้แทนตน โดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว ทั้งนี้ก็เพื่อความสะดวกในการจัดการมรดกร่วมกัน กับโจทก์ซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกร่วมอีกคนหนึ่ง โดยโจทก์สามารถติดต่อ ทนายความ หรือผู้รับมอบอำนาจของนางเปียวในฐานะผู้จัดการมรดกร่วมเกี่ยวกับการจัดการมรดกได้ตลอดเวลา การดำเนินการเป็นเวลาก่อน วันที่ 14 กันยายน 2562 ที่จะมีการประชุม ผู้จัดการมรดก ดังนั้น เมื่อได้ความว่า ผู้จัดการมรดกของนายวี ตามคำสั่งศาลแพ่ง คดีหมายเลขแดงที่พพาน 364/2562 โดยมี ผู้ร่วมประชุมคือ 1. นางสาวรพีพันธ์ วงเล็บ ซึ่งก็คือโจทก์ และ 2. คุณอำพร และ คุณปรารถนา นางเปียว ซึ่งก็คือทนายความและ ผู้รับมอบอำนาจของนางเปียว ซึ่งเป็น ผู้จัดการมรดกร่วมกับโจทก์ในกองมรดกของผู้ตาย ได้ทำหน้าที่ของตนในฐานะเป็นตัวแทนของนางเปียว ในการประชุมผู้จัดการมรดก ดังกล่าวนั่นเอง เมื่อพิจารณาสาระสำคัญข้างต้นประกอบบันทึกการประชุมผู้จัดการมรดก เพื่อปรึกษาการจัดการทรัพย์มรดกของผู้ตาย กลุ่มที่ 3 ซึ่ง อยู่ในชื่อตัวแทน 4 คน ที่ยังไม่สามารถเรียกคืนได้ และ อีก1คน ตกลงคืนแล้ว ที่ประชุมพิจารณาแล้วมีมติให้ดำเนินการฟ้องเรียกทรัพย์คืนโดยฝ่ายทายาทไม่ประสงค์จะเข้าร่วม โดยในท้ายรายงานการประชุมดังกล่าว ได้แนบบัญชีทรัพย์สิน ในกลุ่มที่ 3 ระบุชื่อจำเลยจำนวน 2 รายการคือ อันดับที่ 16 ที่ดินและบ้านพิพาท และอันดับ ที่ 20 เงินพิพาท จึงถือได้ว่า นางอัมพรทนายความ นายปรารถนา ผู้รับมอบอำนาจของนางเปียวเป็นตัวแทนของนางเปียว ในฐานะผู้จัดการมรดกร่วม ได้ร่วมประชุมจัดการมรดกและมีมติให้มีการดำเนินคดีแก่ ผู้ที่ถือครองทรัพย์สินซึ่งเป็นมรดกคืนสู่กองมรดก ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1723 และเกี่ยวกับคดีนี้ก็คือ การร่วมรู้เห็นและยินยอมให้โจทก์ฟ้องคดีนี้ ผู้รวบรวมทรัพย์สินของผู้ตาย เข้าสู่กองมรดกนำไปแบ่งปันให้แก่ทายาทตามกฎหมาย อันถือได้ว่า เป็นการจัดการมรดกร่วมกัน โดยเสียงข้างมาก ตามความหมายแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1726 ข้างต้นแล้ว โจทก์จึงมีอำนาจฟ้องเรียกที่ดินและบ้านพร้อมเงิน พิพาทส่วนของผู้ตายคืนจากจำเลยได้ ดังที่ศาลอุทธรณ์พิพากษามานั้น ชอบด้วยเหตุปัจจัยและผลแล้ว ฎีกาของจำเลย ฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน ค่าราชธรรมเนียม ชั้นฎีกาให้เป็นพัก กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1720 ผู้จัดการมรดกต้องรับผิดต่อทายาท ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 809 ถึง 812 819 823 แห่งประมวลกฎหมายนี้โดยอนุโลม และเมื่อเกี่ยวกับบุคคลภายนอก ให้ใช้มาตรา 831 บังคับโดยอนุโลม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1723 ผู้จัดการมรดกต้องจัดการโดยตนเองเว้นแต่ จะทำการโดยตัวแทนได้ ตามอำนาจ ที่ให้ไว้ชัดแจ้งหรือโดยปริยายในพินัยกรรม หรือโดยคำสั่งศาล หรือในพฤติการเพื่อประโยชน์แก่ กองมรดก ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1726 ถ้าผู้จัดการมรดกมีหลายคน การทำการตามหน้าที่ของผู้จัดการมรดกนั้น ต้องถือเอาเสียงข้างมากเว้นแต่ จะมีข้อกำหนดพินัยกรรมเป็นอย่างอื่น ถ้าเสียงเท่ากัน เมื่อผู้มีส่วนได้เสียร้องขอ ก็ให้ศาลเป็น ผู้ชี้ขาด ประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์มาตรา 1736 ตราบใดที่เจ้าหนี้กองมรดกหรือผู้รับพินัยกรรมที่ปรากฏตัว ยังไม่ได้รับชำระหนี้ หรือ ส่วนได้ตามพินัยกรรมแล้วทุกคน ให้ถือว่า ทรัพย์มรดก ยังคงอยู่ในระหว่างดำเนินการ มาตรา 1736 วรรคสอง ในระหว่างเวลาเช่นว่านั้น ผู้จัดการมรดก ชอบที่จะทำการใดๆในทางจัดการตามที่จำเป็นได้เช่น ฟ้องคดี หรือแก้ฟ้องในศาลและอื่นๆอันหนึ่ง ผู้จัดการมรดกต้องทำการทุกอย่างตามที่จำเป็น เพื่อเรียกเก็บหนี้สิน ซึ่งค้างชำระอยู่แก่กองมรดกภายในเวลาอันเร็วที่สุด ที่จะทำได้ และเมื่อเจ้าหนี้กองมรดกได้รับชำระหนี้แล้ว ผู้จัดการมรดก ต้องทำการแบ่งปัน มรดก